เอาบางไว้นะคะ มื้อนี้มาเปลี่ยนลุคนะคะ พี่น้องค่ะมา ตัดผมสั้น ก็บ่ได้สั้นแรงดอก ค่ะมาเบิ่ง เพราะว่าผมเสียนะคะ ก็เลยสิได้มาตัดออก เคยยืดเทื่อหนึ่งบัดนี้ น้ำยามันแรงเนาะค่ะเนาะแม่
แม่น
น้ำยามันแรงแล้วบัดฉีดสเปรย์คุมื้อนะคะเฮ็ดผมตลอด
มาเยี่ยมแม่บ่มีงานบ่
มาตั้งแต่วันที่6แล้วจ้ะแม่
บ่
แม่นจ้ะ กลับมื้อฮื้อ
กลับอีกติ
กลับ 28จ้ะ กลับไปซ้อมเต้น เอ๊ยกลับ24กลับ28ว่าซั้น กลับ24ไปซ้อมเต้น
กลับอุบลบ่
สารคามจ้ะ
สารคามบ่สำนักงานเพิ่นอยู่สารคามบ่
แม่นจ้ะสารคาม
โอ๊ย มันเป็นตารำคาญแท้
เป็นตาบ่เงียบดีแท้แม่
หึ เว้ยมื้อกลางคืนแม่นอนก็บ่หลับเดี๋ยวมื้อนี้คันเราบ่ตัดแม่สิตัดเอง
แม่สิจัดการเองบ่
เออนี่ต้น
ต้นอิหยัง
กฐินเพิ่นต้นกฐิน
ป๊าดโอ๊ยฟางออกน้อยเดียวหนึ่งนี่แม่กะง่าเดียว
เอองานเดียวนี่ล่ะเพิ่นย้านมันถูกต้นบักหุ่งเพิ่น
ลำเดียว เอาก็จองลงมา
กระรอกพร้อมนั่นเนาะกระรอกมันใส่อยู่ต้น
โอ๊ย เอ้า
นี่เห็น
เอ้า
มันมากินหมากอะไรนะ มันมีกระรอก หลานก็แล่นอยู่เทิงหลังคาแม่ ยามอยู่ผู้เดียวแม่ว่ามันผีหลอก
<laughs> ของหนูแฮ่งแมวตั่ว
มันตนใส่ตึง มันก็แล่นตุ๊ดๆๆๆๆจั่งซี้นะเรานอนหลับๆอยู่เราก็สะดุ้งตั่ว
แฮ่งแล่นไวไว อยู่บ้านหนูมันเป็นแมว ไต่เทิงหลังคา
เออแม่นแมวกระโดดคือกัน แมวก็โดดเหมือนกัน
เว้าถึงกระแตบัดนี้ แม่หนูปลูกบักเชอร์รี่ไว้เนาะ มันมากิน
มากินถั่วดิน
มันมากินบักเชอร์รี่
โอ้เชอรี่
แม่นจ้ะ เป็นรอยถูกกินแหมจ้ะ กินก็กินครึ่งเดียวบัดนี้
เออ
จักนกจักกระแตมากิน
แม่บ่เห็นผม เออ
2 เดือนนี่สิยาวอยู่ดอกเนาะแม่
ยาวอยู่
มื้อนั้นไป อันนั้นแม่เพิ่นว่าผมบางลง
ตัดออกซะมันแห้ง
จ้ะแม่ แล้วมันก็ของปลายนำ โอ้ จะกลับไปเป็นสาวผมสั้น <laughs>
อย่าไปยืดมัน
บ่ยืดแล้วจ้ะ
ถ้ายืดแล้วมันเสียเฮ็ดสีบ่เสียส่ำยืดเดะ ถ้าเขาบ่เอาน้ำยาดีดีให้เราอีหลีนั่นเสีย บาดนี้ทรีตเมนต์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่คืนเดะคันเพิ่นได้เสียล่ะ
แม่น ต้องบำรุงว่าซั้นต้อง
คันเพิ่นได้เสียนั่น
อ๊า
บำรุงก็บ่คืนคันน้ำยายืดได้
บ่ดีอะ
เฮ็ดให้เสียล่ะเออคันน้ำยายืดบ่ดี
อืม
มันก็สิบอกให้เราว่าทรีตเมนต์โน่นนั่นนี่ก็บ่คืนดอก
นอกจากปล่อยยาวใหม่
อืมปล่อยแล้วก็เล็มถิ้มเล็มถิ้ม
บัดผมแท้ตองผมหยิกเดะบัดนี้
<chuckles>
เทิงหัวหยิกตรงปลายตรง
เออ
<laughs> แต่อยากหัว
ผมเราหยิกนี่แหล้วสิเฮ็ดจั่งใดติ
แม่นค่ะ
ผมหยิกก็สวยอยู่เดะล่ะแม่ว่า
แม่นจ้ะ แม่อยากให้ยืดญ้อนว่าอยากลองให้อันนี้เบิ่ง ตอนนั้นตอนเข้าโรงบาลแหมจ้ะ แล้วออกมาแม่เลยว่าลองยืดเบิ่ง โอนได้อยู่เนาะจ้ะแม่
ได้จ้ะ
โอเคค่ะ อุ้ย ลม
ว่าแม่นสิเข้าหน้าหนาว
แม่นค่ะ พายุอันนั้นติแม่
พายุ
วิภา พาวี อิหยัง
ชื่อเพิ่นบ่
จักวิภาหรือพาวิบ่รู้จ้ะ จำบ่ได้
<laughs>
ป๊าด ตองเห็นข่าวเมื่อเช้าถล่มอยู่ไต้หวัน
ปาด
ว้าย ลูกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ พัดคน เด็กน้อยก็ปลิว
เป็นตาย้านแท้
อื้อ
แม่บ่ได้เบิ่งข่าวโอ้ซำพ้อพ่อใหญ่เลยลุกขึ้นมาเบิ่งโอ้ยผมหยิก
ไต้หวันมันก็ใกล้เราตั่วแม่ ตอน ม.ปลายเป็นลอนว่าซั้นแม่ จะบ่เฮ็ดหยังแล้วจ้ะ นอกจากบำรุง
แม่นอย่าไปเฮ็ดหยังมันหยิกเราก็ไดเอายืดเอาโอ้ อั่นบ่แม่น
รีดนี่แล้ว
รีดเอารีดยังบ่เสียส่ำยืดดอกถ้ายืดน้ำยาดีก็โอเคบาดเราบ่รู้เรื่องน้ำยาแม่นบ่ล่ะเขาเอาหยังให้เขาก็ว่าดีมันบ่แม่นดีติล่ะ
อืมจ้ะ อืม อืม บินตำตากัน
อิหยังล่ะ
โอ๊ย แม่
หยังล่ะแม่งหยังล่ะ ว้าย
มาจ่ออยู่หน้าตองมัน
เออ สิมาตอดดังก็ได้ ย้านดังบ่มอบ่
ส่ำนี้ก็พอแรงแล้วจ้ะ
บ่แห้งแล้วเด้ติ
บ่ต้องบวมอีก
เออ โมแล้วนะติ
อุ๊ย จ่อบักคัก
มันโมนิฟายแล้วว่าซั่น แม่งอันนั้นคล้ายๆแม่งอิหยังที่มันเฮ็ดอั่น
ผู้แมงภู่ค่ะ
เออมาเฮ็ดบ้านดินๆใส่ของเราสินี่แม่เอาออก
แมงหยัง
มันไปลักเฮ็ดใส่ๆอีกบุนี่มันมาอีกแล้ว
แมงภู่บ่
บ่แม่นเขาเอิ้นแมงอิหยังแมงมะไนแมงอิหยังสักอย่างนี่แหละ
บ่รู้จักอะ แต่ว่าเคยเห็นแต่รังมัน แต่บ่รู้ว่าตัวมันเป็นจั่งใด
เออมันจะเป็นหนอนๆน่ะ มันจะโอ้บ่แม่นมันจะเป็นแมงแมลงนี่แหละมันคาบหนอนเข้าไป
อืม อืม ผมสองสี
อย่านะฉันผมสองสีแล้วนะสิ
สองสีบ่พอ สองแบบพร้อมเดะแม่ ปลายตรง
เออ
ปลายตรงแต่ว่าเทิงเทิง เขาเอิ้นหยังแม่ โคนบ่
โคนหยิก
โคนหยิกปลายตรง
อ่า โคนหยิกมันคือผมเราไง
ค่ะ แต่กี้ตองผมตรงเดะแม่ มาหยิกตอน ม.สอง
เออนุอันแม่ก็ว่าอยู่คือจั่งบ่เห็นผมหยิกเพราะปานใด
อืม
ตอนนั้น เรียนน่ะ
ตอนประถมก็ผมตรงเดะจ้ะแม่ ผมตรง
บาดเป็นหยังคือหยิกบาด
ป. หกก็ตรง ม.หนึ่งก็ตรง พอขึ้น ม.สองมา เอ้า
เอ้าผมมันเป็นจั่งซี้
ผมหยักโศก ป๊าด ผีบ้าผีบออิหยัง คนอิหยัง ผมก็ผีบ้าคือคน <chuckles>
หือรำคาญจังเลย หม้องนี้ก็เป็นสีทองหะมอยไป ไปมอยอยู่
ฟูฮอกพร้อมแม่
บ่ต้องสไลด์สูงเนาะเอาส่ำนี้พอ สไลด์ขึ้นสูงหลายมันสิสั่น
สไลด์แบบปลายๆเล็กๆแม่ โอ้ รู้สึกเบาหัวเลยค่ะ
คันได้ตัดผมเป็นซี้แหละเบาหัว
ตัดหน่อยหนึ่งก็เบาขึ้นเดะแม่
แม่น
มันรู้สึก
คือจั่งผมข้างนี้หนากว่าข้างนั้น เป็นแนวนั้น นอนหัวบ่เคิ่งกันบ่ <laughs>
อื้อหือ
ได้เบิ่งก่อน
โอ้ยเบาหัวแว่งๆเลยแม่ บัวหลวงบ่แม่ หอมแรง
อืมหอม
หอมค่ะ
ซิลกี้
โอ้โฮ หนูเบาหัวแรง
<laughs> จะไม่แห้งขึ้นติ
แม่นค่ะ
จะไม่หนักหัวมากมาย ครูโอมีน้องแล้วบ่น้อครูโอ
เลาแต่งจักเดือนล่ะแม่
จังว่า
เลาแต่งเดือนใดรึค่ะ
หลายเดือนแล้วเด้
ตองอยากมาว่าซั้น
แน่นอน <laughs>
งานแต่งเคยไปอยู่
บ่ได้มาจ้อยบ่
งานแต่งตั้งแต่ตองใหญ่มาได้ไปเที่ยเดียวในชีวิต งานแต่งอ้ายแป้ง ตองได้ไปงานแต่งเทื่อเดียว
เทื่อเดียววะ
แม่นจ้ะ ไปล้างจาน <laughs> นี่เขาว่าล้างจานในงานแต่ง
ล้างจานล้างจานงานแต่งแม่นอีหลีก่อนติ
ล้างจานในงานแต่ง ขนาดเอื้อยช่วยก็ยังบ่ได้มา งานเอื้อยช่วยตองก็บ่ได้มา
คือจั่งบ่ยาวเนาะ <laughs> เพราะว่าผมมันหยิกเวลาใดแล้วมัน
ยีกบ่ค่ะ
เออมันก็ยืดออกมานะ ตอนตัดคือจั่งตัดสั้นนะ
คู่โทน โอ้ยตอนสมัครปีค่ะ
ไลฟ์สดบ่นี่
บ่ค่ะถ่ายคลิป แล้วก็สิไปตัดเอาลง เสียแรงหลายบ่แม่
มันแตก มันแตก
ต้องตัดออกอย่างเดียวแม่นบ่คะ
แม่น ซั้นมันเป็นผมบ่งาม
แล้วเราต้องค่อยเล็มออกให้มันยาว
มันก็สิเป็นผมอันอิหยัง คล้ายๆผมแตกปลายนะ
ค่ะ
เป็นจั่งใดแล้วก็โอเคอยู่ดอกหวา สีมันเป็นนำสีนำ สีมันคือผมเราแตกปลายนะ
ค่ะ
สีตรงปลายอะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แตกปลายหรอก
นี่มาอีกแล้วแมงไหม้
มาก
บินไกลไปไกลมา มาก็สิตอดกุมตา
วีวีแต๊บซะเลย <laughs> วีวีแต๊บบัดนี้แลนหนีบัด
เข้าคุมตาตัวหมดแล้ว
ให้ตาโต
ส่ำนี้ก็ใหญ่พอแรงแล้วค่ะตา มันโปพอแรงแล้ว สาวผมสั้น
<laughs> จะผมสั้นแล้วนะสิ
บานพอแต่ผมแห้งบัดนี้แม่
บานบ่
ผมแห้งบัดนี้เฮ้ยหยิกบัดนี้
เออจั่งซี้มันก็โอเคแล้วล่ะ ก็ดีอยู่นะ
ทรงตามใจฉัน อุ้ยสวยแฮงแม่
สวยบ่
สวยค่ะ
ถูกใจอยู่
ถูกใจค่ะส่ำนี้ล่ะ
ถ้าหนูไป
โอ้สั่น
ถ้าหนูไปสไลด์มิดโกนเนี่ยมันจะไม่สวยนะ
ส่ำนี้แม่โอเคค่ะ เนี่ย ส่ำเนี่ยโอ๊ยหนูว่าสิไว้ยาวหนูสิไว้ยาวดีบ่นี่
มันก็ยาวตัว
หนูมักส่ำนี้ไหมคะ
ไว้ยาวลงไปทีละจักหน่อยบานเราก็จั่งตัดปลายมันทิ้งนะให้มันเหลือผมดีนะ
อืม
อีกจัก
อืม
อันนี้จึงมาสไลด์ไหม
มาฮื้อก็ไปแล้วแม่
บ่อีกงวดหน้าพุ่นละจะมาสไลด์อันเอาปลายมันออก
ค่ะ
บานนี้ผมนี่จะไปเฮ็ดหยังมัน
สิบำรุงอย่างเดียวบัดนี้โอ้ยแม่ประทับใจค่ะ
ยามนั้นเราก็อันนี้เอา
โอเคค่ะ สวยแล้ว
<laughs> ลูกค้าถูกใจ
ถูกใจค่ะปิโป้โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ พี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ